สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ พี่น้องจะพามาทำซุปหน่อไม้ดองนะคะ พี่น้องซุปหน่อไม้ดองมื้อนี้จะซุปใส่ข้าวคั่วนะคะ พี่น้องสไตล์เหย้าอะค่ะ พี่น้องเพราะว่าเอ่อบางคนเพิ่นก็ซุปใส่งานะคะเพิ่นก็สิมักแบบจั่งซั้นนะคะ พี่น้องแต่ว่าเหย้ามักใส่ข้าวคั่วนะคะ ส่วนผสมหลักๆก็จะมีหอมกระเทียมพริกสดคั่วแล้วเรียบร้อยนะคะ พี่น้องนี่ค่ะ แล้วก็เครื่องใส่ซุปก็จะมีหอมแดงนะคะ ผักชีฝรั่งสะระแหน่ค่ะ แล้วก็หน่อไม้ดองค่ะ พี่น้องนะคะมื้อนี้จะเฮ็ดกินเองนะคะ พี่น้องเพราะว่าเพื่อนๆเขาเจ้าบ่กินของหมักของดองปานใดนะคะเหย้าก็สิใส่แบบรสจัดๆเลยค่ะ พี่น้องเพราะว่าบ่มีคนกินนำนะคะ พี่น้องนะคะ ใส่บักพริกนี่ลงไปก่อนค่ะบักพริกต้มนะคะ ส่วนหน่อไม้ดองอย่าต้มออกน้ำหนึ่งค่ะ พี่น้องนะคะหนึ่งคือลดความเค็มสองลดความเปรี้ยวนะคะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นเรามาตำก่อนค่ะพี่น้องเอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่หน่อไม้ดองลงไปนะคะ พี่น้องนี่ค่ะ ตอนแรกว่าสิเฮ็ดเป็นแจ่วให้เบิ่งเด้พี่น้องนะคะมาคิดไปคิดมานะคะ พี่น้องก็สิบ่มีคนกินนำนะคะ พี่น้องก็เลยซุปดีกว่า คิดอยากแบบซุปนะคะ พี่น้องนะคะ หลังจากนั้นค่ะตำให้หน่อไม้ดองเราอ่อนนะคะ ให้มันอ่อนอั่วรั่วเลยค่ะ พี่น้องมันค่อยสิแซ่บแต่ว่าหน่อไม้ดองวันนี้ซื้อมาโลนึงค่ะ พี่น้องนะคะ แต่ว่าอ่อนเบิดนะคะพี่น้องบ่มีแข็งบ่มีหยังค่ะแซ่บอยู่ค่ะ พี่น้องนะคะนี่ค่ะตำไปเอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะมาทำการปรุงนะคะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะอย่างละนิดละหน่อยเด้อพี่น้องเพราะว่าหน่อไม้ส้มเราเค็มนะคะก็สิบ่ใส่หลายค่ะ ใส่น้ำปลา มักไผมักมันค่ะ ใส่ชูรสหน่อยหนึ่งใส่น้ำตาลทรายค่ะ ตัดความเปรี้ยวนะคะ ส่วนน้ำตาลทรายนี่พี่น้องมักก็ใส่บ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อค่ะ พี่น้องนะคะ บางคนก็ว่าอาหารอีสานมันบ่เข้ากับน้ำตาลนะคะ พี่น้อง อันนี้ก็คือชอบไผชอบมันค่ะ ตามด้วยข้าวคั่วใส่ลงไป ใส่ข้าวคั่วใส่หลายนะคะ ตามด้วยบักพริกป่นนะคะ วันนี้เฮ็ดกินเองใส่แบบถึกใจเจ้าของเลยค่ะ แล้วก็อยากจะใส่น้ำต้มสุกร้อนๆหน่อยนึงนะคะ ถ้ารอให้มันหายร้อนได้แฮ่งดีเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวรอบ่ได้นะคะ เดี๋ยวก็เลยสิใส่แบบร้อนๆจังซี่เลยค่ะ นะคะ น้ำต้มสุกที่เย็นแล้วจะดีที่สุด จะไม่ทำให้ข้าวคั่วเราเปื่อยเป็นข้าวเบื่อนะคะ แต่เยาบ่มีเวลาค่ะพี่น้องนะคะ ต้มร้อนๆแล้วก็ชงกาแฟแล้วก็ ใส่ในซุปเลยค่ะ นะคะ หอมข้าวคั่วหวนๆพี่น้อง หลังจากนั้นเดี๋ยวเยาชิมรสก่อน แซ่บ สุดยอดค่ะพี่น้อง นะคะ เอาปลาร้าใส่จักหน่อยนึง ความเปรี้ยวความนัวทุกอย่างโอเค เป๊ะเวอร์ค่ะ นะคะ จากนั้นค่ะ ใส่ผักลงไป ผักคนลาบเท่านี้แหละค่ะพี่น้อง หอมพี่น้องเอ้ย เอามาเด้อค่ะข้าวเหนียวติ๊กใหญ่ๆกับไข่ต้มนะคะ ซุปหน่อไม้กับไข่ต้ม ซุปหน่อไม้ส้มนะคะพี่น้องสิเข้ากันดีนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ ซุปหน่อไม้ดองนะคะพี่น้อง หอมๆยั่วๆค่ะ ใส่ข้าวคั่วนะคะพี่น้องบ่ได้ใส่งานะคะ ไปค่ะ ทีนี้เดี๋ยวจะไปใส่จานให้เบิ่งค่ะพี่น้อง ส่วนผักนะคะบ่มีเนาะค่ะพี่น้องบ่ทันได้หาบ่ทันได้เก็บค่ะพี่น้องนะคะให้เบิ่งแต่ซุปหน่อไม้ก่อนนะคะพี่น้องนะคะ ง่ายๆค่ะ ค่ะพี่น้องซุปหน่อไม้ส้มค่ะ ใส่ข้าวคั่วหอมๆค่ะคั่วบักพริกหอมกระเทียมก่อนค่ะพี่น้องมาตำใส่กับหน่อไม้ส้มให้มันอ่อนอ่อยสวยนะคะปรุงรสด้วย น้ำปลา น้ำปลาร้า ชูรส แล้วก็ของเยาค่ะพี่น้องจะใส่น้ำตาลนิดนึงค่ะ เพื่อตัดความเปรี้ยวของหน่อไม้ดองนะคะพี่น้องนะคะ เติมน้ำต้มสุกค่ะพี่น้องเยาบ่มีเวลาเยาก็เลยเติมร้อนๆเลยค่ะพี่น้องพ่นหวนๆนะคะบ่แนะนำว่าให้เติมน้ำต้มสุกร้อนๆนะคะเพราะมันจะเฮ็ดให้ข้าวคั่วเฮาเปื่อยนะคะ เป็นข้าวเบื่อนะคะบ่แนะนำค่ะ แต่เยาฟ้าวนะคะพี่น้องผู้ทากินข้าวก็มีนะคะใส่ต้นหอมผักชีลงไปใบสะระแหน่ลงไปพี่น้องเอาอยู่เลยแซ่บแห้งค่ะพี่น้องนะคะหน่อไม้อ่อนทุกทุกอันเลยค่ะบ่มีกากบ่มีหยังเลยค่ะนะคะ ส่วนผัก ตอนแรกคิดว่าจะไม่มีผักพอคิดได้ว่าซื้อผักกันจองมานะคะพี่น้องก็เลยเอามาให้เบิ่งก่อนค่ะผักชีแล้วก็ถั่วฝักยาวค่ะพี่น้องนะคะอยู่พี่ถั่วฝักยาวนะคะซ้ำนี่ล่ะบ่เขือบ่แข็งอีหยังก็มีอยู่ดอกพี่น้องนะคะให้เอามาเบิดก็สิเต็มจานค่ะพี่น้องนะคะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจากพี่น้องนะคะ เมนูหน่อไม้นะคะพี่น้องบ่ว่าแกงบ่ว่าต้มบ่ว่าคั่วบ่ว่าผัดนะคะบ่บ่ว่าซุปเดี๋ยวมักเบิดค่ะพี่น้องนะคะหน่อไม้ดองหน่อไม้สดนะคะพี่น้องเป็นคนที่มักอีหลีค่ะพี่น้องนะคะ กินส่ำนี้ก็ได้หรือว่าสิต้มไข่มาอีกก็ได้ค่ะพี่น้องนะคะ เป็นเมนูอาหารอีสานบ้านเฮาง่ายๆค่ะพี่น้องนะคะ มาจ้าพายกระติกข้าวใหญ่มาค่ะพี่น้องมากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะ ซุปหน่อไม้ส้มใส่ข้าวคั่วหอมๆจ้า